หัวใจลอยล่องมาเจอนวลน้องอยู่ร้านคำหอม แม่พุ่มพวงดวงพยอม พี่เฝ้าดมดอมเหมือนตัวมดแดง จะแฝงมะม่วงเมื่อไรจะร่วงให้หายครางแครง พี่นั้น
ภูมิปัญญา วิถีชีวิตแล้วก็สิ่งแวดล้อมบนภูพานหมดเลยโดยคนภูพานเองอะไรเงี้ยแล้วจริงๆแล้วที่เนี่ยค่ะไม่มีวัฒนธรรมการปักผ้า แต่ว่าเหมียวอ่ะแค่ใช้เป็นเครื่องมือในการเล่าเรื่องผืนป่าภูพานคนในภูพานอะไรเงี้ยทุกอย่างเนี่ยเราจะถ่ายทอดภูพานหมดเลยแม้กระทั่งกระบวนการการทอการใช้เส้นด้ายการใช้เส้นใยเนี่ยคือต้องมีรากมาก่อนเลยก็คือไม่ได้เอาอย่างอื่นมานะคะประมาณ 80-90% วัตถุดิบเนี่ยก็คืออยู่ในภูพานหมดเลย วัตถุดิบคนอะไรเงี้ยแต่ว่ามันยากที่สุดของการทำของภูคามคือเรื่องกระบวนการการทำงานกับชาวบ้านที่ให้เขาสื่อสารทำยังไงให้เขาสื่อสารแล้วก็สีธรรมชาติทุกอย่างเนี่ยมันคือคนที่เหมือนตัวในพื้นที่เองอย่างอย่าใช้ทำไมถึงใช้สีธรรมชาติแล้วสีธรรมชาตินี่คือบ่งบอกผืนป่าภูพานทั้งหมดเนี่ยค่ะพยายามที่จะให้เขาเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมด้วย แล้วก็ทั้งคนข้างนอกและคนข้างในวันที่ 10ก็จะมี แฟนภูคามด้วยที่เขาเดินทางมาเพื่อที่จะมาเจอคนปักผ้าอะไรเงี้ยคนที่สื่อสาร ก็จะมีแบรนด์เพื่อนเหมียวด้วยโคกช้างที่มาจากเลยที่เขาทำเรื่องกระบวนการเรื่องแฟนเพจต่างๆด้วยค่ะของชาวบ้านแล้วเราก็จะอย่างที่บอกว่าเราจะเน้นกระบวนการชุมชนเป็นหลักไม่ได้เป็นเป้าหมายที่ product อะไรเงี้ยอย่างงานมันก็จะอย่างที่บอกว่า บางคนเขาสงสัยว่าทำไมปักแต่ดอกไม้หรือว่าวิถีชีวิตทำไมไม่ปักอย่างอื่นให้มันดูแตกต่างมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเรามีเป้าหมายชัดเจนว่าเราสื่อสาร อะไร
ที่รับให้ชาวบ้านทำเนี่ยแพงที่สุดราคาเท่าไหร่ที่ทำ
คือจริงๆแล้วถ้าชาวบ้านทำหมายถึงว่าตัวชาวบ้านที่เขาทำได้ค่าแรงนะคะประมาณ 6,000 บาทต่อชิ้น
เป็นผืนใช่ไหม
เป็นเสื้อผ้าค่ะคือเขาจะได้เปอร์เซ็นต์หลังการขายได้ค่าแรงค่าช่างค่าความคิดสร้างสรรค์แล้วก็จะได้เปอร์เซ็นต์หลังการขายอารมณ์ของช่างบางคนเอาไปไม่มีอารมณ์นี่ก็คือเป็นปีก็ไม่เสร็จ
ที่นี่ไม่ใช่ทำแบบพาณิชย์นะไม่ใช่รับว่า
ใช่ใช่
ขอจะรับ
คำหอมกลิ่นหอมยั่วยวนยวนใจ อยากกอดก้อนคำเอาไว้ แนบกลางใจไว้หอมดอมดม หอมกลิ่นกาแฟหอมเนื้อนวลแม่ล่องลอยตามลม ฝากใจแนบเชยชิดชมหวังรวมพิรมเป็นเคยสกล หัวใจเพ้อเจ้อแรกสบตาเธอที่ร้านคำหอม แม่พุ่มพวงดวงพยอมอยากดมแก้มหอมเหมือนดังไฟสุม คำหอมก้อนคำอ้ายคิดน้ำดังไฟเผารุมงานวัดพระธาตุเชิงชุมอ้ายจะไปคุมให้แม่มาขอ